สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ใครที่เข้ามาด้วยความบังเอิญฝากกดติดตาม <laughs> ฝากกด Subscribe ก่อน ส่วนใครนะคะที่กดติดตามกด Subscribe แล้วนะคะ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจใบเตย ใบเตยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกับใบเตยในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ วันนี้ก็ทำคลิปพิเศษนะ อย่างที่บอกไปว่าใบเตยจะแจกแหวนแล้วก็ มีของมาแจกวันนี้ก็คือจะแจกแหวนแล้วก็จะแจกน้ำหอมนะคะ จะแจกแหวนแล้วก็แจกน้ำหอม ก็ แต่นะคะน้ำหอมเนี่ย มีอยู่ประมาณสองกลิ่นนี่แหละนะ หายไปแล้วนะคะ <laughs> หายไปแล้ว เออนะ วันนี้เรามาเล่นเกมจริงๆนะคะ มาเล่นสนุกสนุกกันเนาะ ก็เป็น Sexy Night นะคะ น้ำหอมเป็น Sexy Night นะคะ แล้วก็มี อีกกลิ่นนึงอะ กลิ่นเนี้ยคล้ายๆกัน H B O S W อะไรไม่รู้อ่านถูกไหมเนี่ย <laughs> ชื่อน้ำหอมตัวเองอ่านไม่ถูก H B O S W เอ่อ Sexy Night นะคะ ก็มี ประมาณนี้นะคะ ที่จะเอามาอ่ะขอตั้งโชว์สิ ที่จะเอามาแจกคุณนะคะ อืม แล้วก็มีแหวนกับกำไลแขนนะคะ เป็นตะกรุดพระท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ กล่องนี้ แล้วก็จะมีน้องแหวนนะคะ วงนี้นะคะ ที่ใบเตยจะสุ่มแจกนะ กติกานะคะ กติกาที่ใบเตยจะแจกนะ ใบเตยแจกสองวงนะ แจกสองวง เอ้ย แจกวงหนึ่งกับแจกตะกรุดอีกเส้นหนึ่งนะคะ กติกาก็คือ <laughs> กติกาคืออะไรนะคะ วันนี้ใบเตยมาในหัวข้อนี้นะคะ ข้อความดีๆ สิ่งดีๆ ที่คุณกำลังจะได้รับฟังในเร็วๆนี้นะคะ ข้อความดีๆ และสิ่งดีๆ ที่คุณกำลังจะได้ฟังในเร็วๆนี้นะคะ ก็คือหัวข้อ Pick a Card ในวันนี้ มีมีสามกองให้คุณได้เลือกกันเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง และสามนะคะ หนึ่ง สอง และสามนะคะ เลือกมาหนึ่งกองที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตานะคะ แล้วเราไปดูกันนะคะว่า ข้อความดีๆและสิ่งดีๆที่คุณกำลังจะได้ฟังในเร็วๆนี้คืออะไรนะคะสำหรับกติกาก็คือให้เพื่อนๆนะคะมาแชร์ข้อความดีๆนะคะแชร์ข้อความดีๆหรือเป็นข้อคิดสั้นๆนะคะหรือเป็นคำคมสั้นๆก็ได้ไว้ใต้คลิปนี้นะคะพร้อมกับชื่อและนะคะ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรให้ใบเตยติดต่อกลับด้วยนะคะก็ดึงนะคะก็คือพิมพ์ข้อความดีๆของคุณหรือนะคะข้อคิดดีๆแง่คิดดีๆหรือแชร์เรื่องของคุณก็ได้หรืออาจจะเป็น คำคมดีๆนะคะที่คุณมาแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมพิมพ์ชื่อเล่นชื่อเล่นก็ได้นะคะชื่อเล่นหรือชื่อของคุณนะคะตามด้วยเบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ให้ใบเตยติดต่อกลับด้วยจะมีผู้โชคดีเพียงสี่ท่านเท่านั้นในวันนี้ที่ใบเตยจะสุ่มแจกนะคะกองหนึ่งกองสองกองสามนะคะก่อนจะไปฟังคำทำนายอ่านะคะของแจกก็จะเป็นน้องแหวนนะคะแล้วก็มีน้องแหวนโชคดีแล้วก็มีพี่กำไลดูดเงินนะคะนี่นะคะเลือกมานะคะหนึ่งกองที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตาวงนี้จำหน่ายนะคะ พิเศษนิดนึงนะคะ มีวงเดียวนะ สำหรับเพื่อนๆที่จะเป็นเจ้าของน้องนะคะก็ ทักมาเลยนะ โอเคนะคะ น้องสวยมากระยิบระยับมากนะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ อยากจะเล่นเกมกับใบเตยนะคะก็อย่างที่บอกไปก็คือให้คุณพิมพ์ข้อความดีๆนะคะมุมมองดีๆทัศนคติดีๆหรือแชร์เรื่องของคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นคำคมหรือกลอนก็ได้นะคะอ่าตามด้วยชื่อของคุณแล้วก็ขอข้อมูลติดต่อคุณเป็นเบอร์โทรหรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้ค่ะเดี๋ยวใบเตยจะติดต่อกลับนะคะมีผู้โชคดีสี่ท่านในวันนี้นะคะที่ใบเตยจะสุ่มแจกน้องแหวนโชคดีแล้วก็พี่กำไลดูดเงินนะคะเนาะก็พี่กำไลดูดเงินก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีนี้นะจะสุ่มแจกนะคะแล้วก็พี่แหวนแล้วก็วงนี้มีจำหน่ายนะคะ วงนี้มีจำหน่ายหนึ่งวงนะคะขอเจ้าของน้องหนึ่งวงทักมานะคะสำหรับท่านใดที่สนใจเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจจริงๆน้องสวยมากนะคะ น้องสวยมาก ระยิบระยับมากเจ้าของหนึ่งวงนะทักมานะคะ อยู่ในกล่องอย่างงามเลยสวยงามทีเดียวนะคะอ่ะโอเคนะคะให้คุณดูพอเป็นพิธีนะคะแล้วเราไปดูกันนะคะว่าข้อความดีๆและสิ่งดีๆที่คุณกำลังจะได้รับฟังในวันนี้คืออะไรนะคะวันนี้ไปเจาะประเด็นที่ข้อความดีๆและสิ่งดีๆเลยนะวันนี้จะไม่ได้มาเช็คพลังงานคุณนะคะโอเค โชว์น้องก่อนน้องสวยมาก อุตะ วางยังไงอะ เออ อย่างนี้แหละ <laughs> โอเคนะคะ วางยังไงของใบเตยเนี่ย อ่า มาดูกัน กติกาอย่าลืมนะ ตามนี้นะ ใบเตยก็จะมา ชวนเพื่อนๆเล่นเกมนะคะ สำหรับกลุ่มหนึ่งกองหนึ่งนะคะ น้องแหวนนะคะ อ่ะ แยกน้องออกมา กลุ่มหนึ่งกองหนึ่งนะ ไปดูกันเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดสับตะไคร้สับตะไคร้ให้ใบเตยด้วยนะคะ ส่วนใครที่กดสับตะไคร้แล้วขอบคุณมากๆเลยที่รับชมรับฟังแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจใบเตยในทุกๆคลิปนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกๆท่านที่เข้ามาชมนะคะ ที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นแหวนหรือตะกรุดนะคะ ก็มีของแถมสุ่มแจกไปให้ทุกกล่องนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกกล่องหรอก แต่สุ่มแจกนะคะ ประมาณสี่กล่องก็จะมีผู้โชคดีอยู่หนึ่งท่านนะคะ โอเค ข้อความดีๆที่คุณกำลังจะได้รับฟังในเร็วๆนี้พี่กล่องแดงของเรานะคะ แล้วก็พี่แหวนโชคดีสีม่วงน้ำเงินนะคะ ว้าว การเฉลิมฉลองความสำเร็จนะคะ ชัยชนะ เออ เฉลิมฉลองแน่นอนค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นชัดเจนเลยว่าสิ่งที่คุณจะได้รับคือข่าวดีนะคะ ข้อความดีๆหรือข่าวดีที่คุณจะได้ฟังก็คือ หากคุณคิดว่าที่คุณลงมือทำอยู่นะคะ เป็นเรื่องอะไรเป็นกิจการเป็นงานหรืออะไรที่คุณทำอยู่แล้วมันมีประเด็นปัญหาความขัดแย้งนะคะ ข้อขัดแย้งต่างๆจะยุติลงนะคะ ข้อขัดแย้งต่างๆจะยุติลงนะคะ จะมีความรอมชอมมากขึ้นนะคะ จะคุยกันได้มากขึ้นนะ อะไรที่มันเป็นประเด็นปัญหาที่มันเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ เสียอกเสียใจนะคะ บั่นทอนจิตใจคุณเนี่ย มันจะเริ่มคลี่คลายลงนะคะ ผู้มีอำนาจหรือเจ้านายหรือคนที่เขาเมตตาเอ็นดูคุณนะคะ เขาจะให้การช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินการทองจะเริ่มเป็นปึกแผ่นมั่นคงยิ่งขึ้นนะสำหรับกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งเด็กหนึ่งนะคะ การเงินการทองจะเป็นปึกแผ่นมั่นคงยิ่งขึ้นแล้วตัวคุณเองนะคะ จากที่คุณรอคอยข่าวดีเรื่องงานเรื่องความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณ แต่สิ่งที่คุณจะต้องระวังในช่วงนี้ก็คือในเรื่องของสุขภาพ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรื่องของฮอร์โมนหรืออ่าประจำเดือนมาไม่ปกติมดลูกหรือใครที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ให้ระมัดระวังตัวอย่าไปทำงานหนัก อย่าไปยกของหนักนะคะ อย่าไปทำงานหนัก อย่าไปยกของหนักนะคะ ช่วงนี้จะต้องดูแลสุข- สุขภาพให้ดี ส่วนใครที่มีโรคประจำตัวเดิมๆ ถ้าคุณเคยมีโรคประจำตัวให้คุณระมัดระวังตัวเองด้วยในช่วงนี้มันมีโอกาสที่โรคเก่าโรคเก่า <laughs> โรคเก่าสิ เออ จะวนกลับมา เออ มันเหมือนมันมันจะเป็นอะอาการที่เคยเป็นมันจะวนกลับมา อันนี้คือต้องระวัง ส่วนเรื่องการเงินการทองโอกาสความสำเร็จมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นให้คุณเปิดรับมันได้เลยพี่ยิ้ม ไม่เห็นหน้าพี่ยิ้มเลยฮะวันนี้อ่ะโอเคพี่มานั่งตรงนี้นะคะนั่นแหละนะคะสำหรับใครที่รอข่าวดีมันกำลังจะเกิดขึ้นอย่ากังวลใจไปเลยนะส่วนเรื่องของบุตรบริวารอยู่ในโอวาทดีไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลใจนะคะส่วนข้อขัดแย้งข้อพิพาทต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันกำลังจะ สถานการณ์มันกำลังจะดีขึ้นนะคะอะไรที่มันตึงๆอยู่มันก็จะเริ่มแบบคลายลงคลายลงนะใครที่แบบอยากตั้งครรภ์ก็มีโอกาสจะตั้งครรภ์แต่ก็ต้องเป็นช่วงที่คุณระมัดระวังด้วยต้องว่าอย่างนี้นะคะการเงินการทองจะเริ่มเป็นปึกแผ่นมั่นคงยิ่งขึ้นระมัดระวังการที่คุณจะไปลงทุนผิดประเภทหรืออ่าคนนำพาหรือชักจูงคุณนะคะไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องอันนี้คือต้องระวังธุรกิจสีเทาอ่าหรือการที่คุณไปตกอยู่ในสถานการณ์เทาๆที่คุณอาจจะเหมือนไปตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากอ่ะอันนี้คือคุณต้องระวังเป็นไพ่เป็นสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเตือนนะคะประมาณนี้ใบเตยจะไม่ได้พูดยาวมากเพราะว่าตั้งใจว่าจะมาเล่นเกมนะเด็กหนึ่งกองหนึ่งนะคะพี่แหวนโชคดีวงนี้นะคะถ้าหากคุณสนใจนะคะน้องมีเจ้าของแหละนะมีวงเดียวเท่านั้นนะคะบอกเลยว่ามีวงเดียวใบเตยไม่ได้แบบ ไม่ได้สั่งผลิตเพิ่มอีกนะ มีวงเดียวเท่านั้นขอคนที่เป็นเจ้าของน้องนะคะ นะขอคนที่เป็นเจ้าของน้องด้วยนะคะ อืมใบเตยไม่ใส่หรอกเพราะว่า อยากให้เจ้าของเขาใส่มากกว่ามันสวยมากเพื่อนๆ คือมันสวยมากเป็นวงที่แบบ มีความพิเศษมากนะคะขอเจ้าของนะหนึ่งวงวงนี้นะคะ โอเคไหม ไปกับกล่องอย่างนี้เลยนะคะ นะพี่โชคดีวงหนึ่งนะวงนี้ไม่ได้แจกนะคะวงนี้ไม่ได้แจกแต่ขอเจ้าของน้องนะคะสำหรับใครที่สนใจทักมาสอบถามได้เลยโอเคนี่คือสิ่งที่คุณจะได้ฟังแหละและอะไรที่มันเป็นข้อพิพาทมันก็จะสิ้นสุดลงมามาดูพี่โชคดีวงสองนะคะพี่โชคดีวงสองวงนี้ใบเตยมีแจกนะก็แจกหนึ่งวงนะคะใครที่สนใจก็อย่าลืมกติกาของเราง่ายๆเลยนะคะพิมพ์ข้อความดีๆนะคะข้อคิดดีๆแง่คิดดีๆมุมมองทัศนคติหรือแชร์เรื่องราวของคุณหรือเป็นกลอนหรือเป็นคำคมอะไรก็ได้นะคะหลังจากนั้นพิมพ์ชื่อแล้วก็ที่อยู่เออชื่อชื่อเบอร์โทรนะคะของคุณให้ใบเตยติดต่อกลับด้วยใบเตยจะมาเฉลยอยู่นะคะโอเคนะพี่แหวนพี่แหวนโชคดีกองสองไปดูซิข้อความดีๆสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับฟังในเร็วๆนี้คือเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะกติกาของเราง่ายๆคือไม่ได้คิดอะไรเลยแหละวันนี้ นะยังไม่ได้คิดอะไรเลยอยู่ดีๆก็แบบว่าสุ่มแจกแหวนจริงๆแล้วมาทำคลิปก่อนจากไปทำงานนะคะก็เลยใช้เวลา อ่าไม่ไม่ได้นานมากอาจจะไม่ได้อธิบายเจาะลึกมากในส่วนของไพ่อาจจะให้คุณฟังข้อความดีๆคร่าวๆเพราะว่าเรามารับข่าวดีในทุกๆวันมารับโชคดีในทุกๆวันนะคะก็เรื่องดีๆควรจะมีบ้างในชีวิตแต่ละวันห้านาทีที่ได้ฟังก็ยังดีนะคะเรื่องเครียดๆมีเยอะแล้วทิ้งไว้ก่อนนะคะอ่ะมาเปิดรับพลังงานใหม่ๆกองสองเด็กสองนะคะกองสองเด็กสองเปิดรับพลังงานใหม่ๆนะคะ อืมอารมณ์ประมาณว่ามา เออมาปล่อยงูตอนเช้าอีกแล้วนะคะอ่ะมาดูกัน สิ่งที่คุณจะได้รับฟังเป็นข้อความดีๆนะคะเก้าถ้วยแล้วก็สองไม้แล้วก็สองดาบ แล้วก็มีพี่เด็กถือไม้นะคะมีอุ้ยไพ่ไม้ขึ้นมาเยอะมากเลยคิงไม้ ตัวคุณนะคะจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานคุณจะได้เจอหุ้นส่วนหรือกัลยาณมิตรที่ดีนะเจอหุ้นส่วนหรือกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เขาจะนำพาข่าวดีเรื่องการงานมาให้คุณนะหากคุณยังลังเลใจหากคุณมีความไม่มั่นใจในการตัดสินใจคุณจะสามารถตัดสินใจได้ในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขกับการทำงานหรือคุณจะได้เจอหุ้นส่วนที่ดีค่ะนะจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วจะมีความแบบว่ากล้าคิดกล้าตัดสินใจจากที่คุณลังเลใจไม่มั่นใจโลเลนะคะละล้าละลังก็จะเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะส่วนในเรื่องของการเงินยังต้องระวังอยู่นะในเรื่องของการเงินอาจจะต้องแบบหมุนซ้ายจ่ายขวาอยู่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณจะต้องจัดระบบการเงินของคุณให้ดีนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะหรือนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาทบทวนเรื่องการใช้เงินใหม่อีกครั้งหนึ่งนี่คือสิ่งที่ไพ่แนะนำนะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาทบทวนวิธีการใช้เงินคุณมีวิธีการที่จัดการดีหรือยังคุณรอบคอบหรือยังหรือคุณใช้จ่ายแบบ แบบรอบคอบหรือยังนะคะเป็นช่วงที่เราจะต้องกลับมาทบทวนการเงินของเราอีกครั้งนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตในรูปแบบที่คุณพอใจนะเก้าถ้วยสิบถ้วยขึ้นมากับสองไม้นะคะแล้วก็มี Temperance ขึ้นมาอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานเกิดขึ้นกับคุณด้วยนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของอ่าบางท่านอาจจะจัดห้องนอนใหม่ อาจจัดโต๊ะทำงานใหม่นะคะหรือนะคะบางท่านก็จะเป็นช่วงเวลาที่เคลียร์ energy ลบๆทิ้งไปนะคะถึงเวลาที่คุณจะต้องดีท็อกพลังงานลบๆในในชีวิตคุณนี่คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาบอกหรือเพื่อนๆกลุ่มสองเด็กสองเนี่ยอาจจะกำลังดีท็อกของเสียนะคะของเสียในที่นี้ก็คือความคิดในเชิงลบสิ่งที่มันเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตคุณเป็นช่วงที่คุณจะเคลียร์มันทิ้งไปได้อะไรที่เป็นเรื่องลบๆหรือเรื่องไม่ดีคุณจะดีท็อกคุณจะชำระล้างจิตใจของคุณให้มันแบบเบิกบานมี energy ดีๆเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้งคุณจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นในช่วงนี้นะคะจะกล้าคิดจะกล้าตัดสินใจกล้าลงมือทำอะไรด้วยตัวเองจะมีความฉลาดจะมีความกระฉับกระเฉงนะคะในการทำอะไรก็ตามคุณจะมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะจะมีความสุขกับการได้รักตัวเองช่วงนี้อาจจะมีเสน่ห์แหละนะกลุ่มสองเด็กสองมีเสน่ห์มีคนสนใจมีคนเข้าหาคุณเยอะ มีคนเข้าหาคุณเยอะนะคะ อุตาอุตาอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะคะ ใจเย็นๆ มีคนเข้าหาคุณเยอะ มีคนเข้ามาจีบคุณเยอะ คุณอาจจะรู้สึกปวดปวด <laughs> ปวดเศียรเวียนเกล้าได้นะคะ ค่ะ นั่นแหละนะ มันเป็นเรื่องของการชำระล้าง energy ลบๆ แล้วก็เป็นเรื่องของความรู้สึกดีๆที่มันเกิดขึ้นจากตัวคุณ โดยที่แบบ เฮ้ย เราไม่ต้องไปพึ่งพาไปขอความรักความเมตตาจากใคร มันเป็นสิ่งที่คุณแบบสามารถแบบหาเองได้หรือสร้างเองได้ในช่วงนี้ อาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานหรือตัวคุณเองอาจจะมีโปรเจกต์หรือมีความคิดใหม่ๆว่าอยากจะทำ สิ่งต่างๆนะคะ ด้วยตัวเองหรืออาจจะแบบมีความคิดมีไอเดียเชิงสร้างสรรค์ว่าเออฉันจะทำธุรกิจนี้ทำสิ่งสิ่งนี้เพื่อต่อยอดการเงินของฉันเอง อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพื่อต่อยอดการเงินของตัวฉันเองอ่าอะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ตัวคุณจะมีความคิดมีไอเดียเกิดขึ้นนั่นเองนะอ่ะขอดูต่อนะคะ โอ้โหวันนี้มาแบบเจาะๆลึกๆลึกๆไม่ไม่ลึกหรอก <laughs> ไม่ลึกหรอกนะ อ่านะ ฟังพอ กรุบกริบพอหอมปากหอมคอแปดเหรียญ ชัดเจนค่ะ Empress นะคะ ห้าถ้วยนะ The Star เออนะ มันมันเป็นช่วงที่คุณจะได้ล้าง energy ลบๆจริงๆ แล้วความสำเร็จการเฉลิมฉลองมันจะเกิดขึ้นกับคุณ เย้ ดีงามพระรามแปด ดีงามพระรามเก้านะคะ เรื่องของอ่าการงานก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินน่ะ ถ้าคุณทบทวนหรือคุณพิจารณาใหม่ในเรื่องของการใช้จ่ายอ่ะ คุณจะเริ่มเริ่มอยากเก็บออมเงินมากขึ้นนะคะ แล้วตัวเงินเงินทองทองของคุณเนี่ยก็จะแบบจะเริ่มเก็บเงินอยู่มือมากขึ้นนะคะ แล้วก็ น้ำหนักตัวอาจจะเพิ่มขึ้นนะช่วงนี้ ถ้ากินเก่งทานเก่งก็จะต้องเลือกนิดนึงนะคะ อาจจะแบบว่างดงดนิดนึงอะไรที่หวานหวานมันมันเค็มเค็มหรืออาหารรสจัดอันนี้ต้องลดนะ ส่วนในเรื่องของอดีตความหลังนะคะ อดีตครั้งเก่าครั้งเก่าเอ้ยไม่ใช่ครั้งเก่าที่มันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย คุณจะต้องพยายามปรับพยายามลดนะคะ สิ่งที่มันทำให้คุณคิดลบซะนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องพักกายพักจิต ทำให้จิตใจของคุณเบิกบานแล้วก็สงบนะคะ ก็ประมาณนี้นี่คือกลุ่มสองเด็กสองใบเตยจะไม่ได้อธิบายยาวหรือละเอียดมากสำหรับพี่โชคดีนะคะ น้องรอเจ้าของอยู่นะ ข้อความดีๆพิมพ์เข้ามาเลยนะคะ สิ่งดีๆหรืออาจจะเป็นมุมมองทัศนคติข้อคิดหรืออะไรก็ได้พิมพ์เข้ามาตามด้วยชื่อและเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะ แปะไว้เดี๋ยวใบเตยสุ่มแจกนะคะ แจกนะแจกนะ อ่า มาผ่านไป เด็กสองมาเด็กสาม มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ เด็กสามก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะท้าวเวสสุวรรณสีนี้นะคะ รออ่าคนที่เป็นเจ้าของมาครอบครองอยู่นะคะอ่ารุ่นนี้ยังมีอยู่นะ ใครสนใจสั่งจองก็สั่งจองเข้ามาผ่านไลน์นะคะ หรือ Facebook Page ใบเตยจะติดต่อติดต่อใบเตยได้สองช่องทาง หรือโทรมาสั่งจองได้ตอนนี้เหลือจำนวนประมาณ ประมาณหกนะคะ ประมาณหกนะ แล้วก็อ่าเส้นนี้จะเอามาแจกนะคะ เอามาแจกเพื่อนๆนะ นะ ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณจะเป็น แบบนี้นะคะ อืม ประมาณนี้นะ นี่คืออ่าเส้นนี้จะแจกนะ ก็คงมีเจ้าของแหละนะ คงจะมีเจ้าของที่ได้ไปครอบครองอยู่นะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ตอนนี้มีสีเขียวกับสีนี้นะคะ แค่สองสีนะ อย่างละหกนะคะ ยังไม่ได้สั่งสั่งเพิ่มต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะ ยังไม่ได้สั่งเพิ่มก็คือเดี๋ยวไปคิดอีกทีนึงนะคะ ว่าจะสั่งเพิ่มหรือเปล่า เหลืออย่างละหกเส้นใครที่สนใจท้าวเวสสุวรรณนะคะ เป็นตะกรุดรุ่นนี้ก็ทักมาสอบถามได้เลยนะ น้องแหวนรุ่นนี้ก็ยังมีอยู่นะ แต่วันนี้เอามาแจกเพื่อนๆคนละวงไว้วงหนึ่งแล้วก็ตะกรุดอีกนะคะ แล้วก็มีน้ำหอมอีกสอง สองขวดที่จะแจกคุณนะ ไปดูกลุ่มสามเด็กสามใครยังไม่สับตะไคร้รีบสับตะไคร้เลยเจ้าค่ะ สับตะไคร้ทันทีทันใดนะคะ เป็นเพื่อนกันก่อน สับตะไคร้เสร็จแล้วนะคะ <laughs> หมุนมาค่ะ จูนมานะคะ อารมณ์ประมาณว่ามาฟังคลื่นวิทยุนะคะ อ่า โปรดหมุนคลื่นความถี่ให้ตรงกันนะคะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ <laughs> ยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆนะคะเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่รายการของการดูดวงนะคะ วันนี้เราจะมาดูสิ่งดีๆ ข้อความดีๆ ที่คุณจะได้รับฟังในเร็วๆนี้นะคะ อ่า ไปดูกันเลย อ่า ไปดูการข้อความดีๆ สิ่งดีๆ ที่คุณจะได้รับฟังในเร็วๆนี้นะคะ คุณก็มาเล่นเกมกันนะ อย่าลืมมาเล่นสนุกๆกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ จริงๆแล้วใบเตยก็อยากมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ อยากแบบ คืออยากจะให้เท่าที่ใบเตยให้ได้เนาะ ใบเตยก็ไม่ได้มีมากมายหรอก แต่ใบเตย ชอบทำอะไรที่มันรู้สึกว่าอยากอยากให้คุณประทับใจอ่ะ อยากให้คุณแบบกับใบเตยแบบ มีอะไรดีๆที่เราได้ทำร่วมกันอ่ะ เออ เราโชคดีที่เราได้มาเจอกันตรงนี้ มันอาจจะอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ใบเตยสามารถที่จะมอบให้คุณได้นะ แต่เท่าที่ใบเตยจะให้ได้ก็คือใบเตยอยากให้นะคะ ก็แล้วก็ทุกๆคนที่แบบเราแบบมีโอกาสได้ทำบุญด้วยกัน ก็ขออนุโมทนาบุญด้วย ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์หรือการที่ เราไปทำบุญนะคะ เป็นการบริจาคร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย ใบเตยก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆบุญที่คุณมีโอกาสได้ได้ทำกับใบเตยด้วยนะคะ ทุกๆยอดนั่นแหละ ใบเตยจะแบ่งไปทำบุญทุกครั้งทุกสัปดาห์นะ หรือถ้าช่วงที่ใบเตยไม่ว่างจริงๆนะคะ ใบเตยก็จะทำสองสัปดาห์ต่อครั้ง แต่ทุกเดือนจะต้องได้ทำนะคะ ก็คือจะรวมยอดทุกๆยอด ไม่ว่าจะเป็นจากไหนก็ตามที่ได้มา ใบเตยจะแบ่ง ทุกครั้งนะคะ ในการไปทำบุญ ต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าตั้งตั้งใจไว้แล้วนะคะ คือพูดกับหลวงปู่ จะพูดกับหลวงปู่ไว้แล้วว่าเนี่ยจะทำจะทำทุกเดือน จะทำเท่าที่ทำได้ จะช่วยเหลือสังคมหรือจะทำความดีเท่าที่เราจะทำได้ โดยที่เราไม่เดือดร้อนตัวเอง อันนี้คือตั้งจิต อธิษฐานไว้แล้วนะคะ กับกับหลวงปู่ดูอันนี้ต้องต้องพูดต้องแชร์เพื่อนๆฟังนิดนึง เพราะว่าตั้งใจว่าจะทำแล้วก็ทุกๆวันพระเนี่ยใบเตยก็จะงดงดเนื้ออยู่แล้วนะคะ ก็จะ เออเน้นอย่างเงี้ยไปก่อน ต้องว่าอย่างเงี้ยนะสำหรับเพื่อนๆที่แบบ สวดมนต์นั่งสมาธิทำความดีใบเตยก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ทุกๆความดีที่คุณทำนั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่แบบเราพอที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้บ้างก็ทำไปเถอะเนอะอืมมันแบบแค่เราไม่เดือดร้อนตัวเองก็พอนะ ประมาณนี้นะคะ ข้อความดีๆแล้วสิ่งดีๆที่คุณจะได้ฟังขอดูกลุ่มสามสิ โอ้นะคะหนึ่งเหรียญขึ้นมาเลยโอ้โหดีงามมาก ดีงามพระรามเก้ามากค่ะ กลุ่มสามเด็กสาม น้องต้องมีเจ้าของแน่ๆแหละ ไม่ใครก็ใครแหละ จะต้องได้น้องไปครอบครองนะคะ เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ใบเตยมอบให้คุณด้วยใจนะ ก็อยากจะบอกว่า วันนี้ คือจริงๆเราตั้งใจว่าจะทำคลิปยาวกว่านี้แหละ แต่ด้วยเวลาที่ที่มันจำกัดจะต้องไปทำงานต่อนะคะ แล้วก็เตรียมตัวฉีดวัคซีนก็คือวันนี้จะฉีดวัคซีนนะคะ วันนี้คุณเข้ามาฟังคลิปนี้เนี่ย ก็คือเป็นวันที่แบบใบเตยจะไปฉีดวัคซีนนะคะ ก็เลยอ่ะทำคลิปรีบๆนะคะ ยังนอนไม่อิ่มเลยคุณ <laughs> เออนะอ่าข้อความดีๆของหุยคุณ การเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะ การเงินการทองช่องทางการรับเงินใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะได้เงินจากจ็อบสั้นๆจ็อบเล็กๆ โอ้นะ คือดีงามมากอะกลุ่มสามเด็กสามกลุ่มสามเด็กสามคือดีงามพระรามเก้ามาก เงินขึ้นมาแบบอู้นะหลายใบเลยคุณ มาโชคดีมันต้องอยู่ที่นี่แหละนะ เรื่องเงินเงินทองทองทองเอ้ยไม่ใช่เงินเงินทองทองเชีย <laughs> นี่เงินเงินเงินทองทอง เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยบอกเลยว่าเจ๋งมากนะคะ คุณจะได้รับช่องทางการรับเงินใหม่ๆ หรือมีโอกาสในเรื่องของการเงินเข้ามา หรือถ้าไม่ใช่เรื่องการเงิน อาจจะเป็นเรื่องของโชค อืม โชคนะ โชคแล้วก็มีเรื่องของเอ่อ โอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ โอกาสใหม่ๆ หรือ อาจจะได้เจอความรักก็ได้นะ ถ้าคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องเงินนะ คุณอาจจะได้เจอความรัก ความรักครั้งใหม่ โอกาสใหม่ๆ หรือความรู้สึกดีๆ ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ความรัก โอกาส การงาน การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือถ้าตอนนี้นะคะ มีเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังป่วยหรือไม่สบายอยู่ อาการกำลังดีขึ้นแล้ว จะได้เคลียร์ จะได้ชำระล้างพลังงานลบๆทิ้งไปแล้วนะคะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆ ที่มันเริ่มจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว แต่จริงๆไพ่ดาบไม่มีนะ มีไพ่ใบใบเดียวที่มันเป็นไพ่ของการตัดสินใจ เป็นอำนาจ เป็นความเด็ดขาดที่มันเกิดขึ้น ใบเตยไม่เห็นอุปสรรคนะช่วงนี้นะ เร็วๆนี้ก็คือหนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์ไม่เกินหนึ่งเดือนที่ใบเตยเปิดให้คุณนะ ไม่ได้มาเช็ค energy หรือเช็คพลังงานหรือเช็คราศีให้ แต่มาส่งข้อความดีๆ มาส่งพลังงานดีๆให้คุณเลย ถ้าวันนี้มันเป็นข้อความสำหรับคุณจริงๆ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องรู้จริงๆ ก็คือเรื่องของคุณนั่นแหละนะ คุณจะน่าจะสัมผัสมันได้เอง ไม่ได้มาทำคลิปสั้นๆ ไม่ได้มาทำคลิปยาว เพราะฉะนั้นก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีและมีความสุขนะคะ มันคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะมีโชคมีลาภจากสิ่งเก่าๆ จากพลังงานเก่าๆ หรือจากอ่า ที่ดินมรดกอสังหาอะไรพวกนี้นะคะมรดกของเก่าของมือสองอ่ะคุณมีโชคมีลาภจากสิ่งนี้หรือนะคะเจ้าที่เจ้าทางจะมาให้โชคให้ลาภคุณ เจ้าที่เจ้าทางนะคะวิโชว์โชว์กำไลแขนเรานิดนึง รุ่นนี้มีเพื่อนๆสั่งจองเข้ามาเยอะมากเลย น้องสวยมากนะคะพูดไปแล้วก็นอกเรื่องไปอีกนะคะ <laughs> ปล่อยงูขายยาอีกแล้วเออนะเพื่อนๆเด็กสามกลุ่มสามอ่ะคือคือคือแบบดีมากการเฉลิมฉลอง ความสำเร็จการงานการเงินคือครบอ่ะถ้าป่วยอยู่ก็อาการจะดีขึ้นอ่ะป่วยอยู่อาการเริ่มดีขึ้นเริ่มแบบ จะเริ่มอาการดีขึ้นจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร มี energy ดีๆมีพลังงานดีๆเกิดขึ้นกับคุณ อืมชัดเจนเลยนะคะ ชัดเจนมากๆคุณจะ มีความสุขอ่ะ คุณจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตในรูปแบบที่คุณต้องการ อืม ประมาณนี้นะคะ คุณจะมีความสุขจะมีความเบิกบานสำราญจิตเงินทองเนี่ยมันไหลมาเทมาจาก จ็อบสั้นๆจากงานพิเศษที่คุณทำหรืออาจจะมีคนนำโอกาส หรือส่งข่าวดีเรื่องงานให้คุณก็ได้ อืม การเฉลิมฉลองการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเลื่อนระดับ หรือแม้กระทั่งการที่ คุณได้ รับโชครับลาภ <laughs> ลาภก้อยเออโชคลาภเนี่ยมันมีโอกาส มีโอกาสนะมันอาจจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ๆหรอกแต่มันอาจจะเป็นโชคลาภลาภลอยเล็กๆน้อยๆที่คุณได้รับก็ได้ในกลุ่มสามเด็กสามอืมโชคดีของขวัญของฝากขนมนมเนย เอ่อของน่ารักกระจุกกระจิกหรือ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเป็นสิ่งดีๆสิ่งพิเศษที่ที่คนอื่นเขาอยากมามอบให้คุณด้วยหัวจิตหัวใจเขาอะ เออด้วยความเสน่หาก็ได้เออประมาณเนี้ยนะคะอ่านี่คือกลุ่มสามเด็กสามนะก็คือถือว่าดีนะ ถือว่าดีจะไม่เปิดไพ่ต่อนะคะเพราะว่า <laughs> มันดีอยู่แล้วนะประมาณนี้นะคะขอให้คุณโชคดีมีแต่ความสุขความสดชื่นยิ้มแย้มเบิกบานตลอดวันมีความมั่นใจในตัวเองนะคะกล้าคิดกล้าลงมือกล้าตัดสินใจขอให้คุณเป็นผู้โชคดีมีแต่ความสุขมีแต่ความเมตตาเผื่อแผ่ให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะนะขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานตลอดวันที่คุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะมาส่ง energy ดีๆส่งพลังงานดีๆให้คุณแล้วก็คงจะขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้น้องทุกๆท่านเนี่ยเนี่ยน้องโชคดีนะคะพี่ กำไลดูดซับเนี่ยนะคะ มีเจ้าของแล้วก็ขอให้คุณได้รับขอให้คุณโชคดีนะ โอ้ยนะละมุนละไมละมุนละม่อมทีเดียวนะคะเนี่ยนะ คือน้องละมุนมากนะคะน้องละมุนมาก โอเคประมาณนี้วันนี้พอแค่นี้มีความสุขมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ อุ๊ยเอาใหม่เอาใหม่สวัสดีค่ะ <laughs> ขอให้โชคดีอมเพียงอมเพียงใครได้ไปครอบครองขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะสวัสดีค่ะ